ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่รงนะครับ แล้วก็พี่เปียด้วยนะครับผมวันนี้ import มาจากจังหวัดขอนแก่นอำเภอเมืองเลยนะฮะตำบลหนองแวง ขออนุญาตสอบถามข้อมูลผู้เช่าซื้อนิดนึงนะครับอ่าคุณลูกค้าชื่ออะไรครับผม
ชื่อเปียค่ะ
พี่เปียนะครับผมถามอ่าถามว่าอาชีพพี่เปียนิดนึงพี่พี่เปียเนี่ยประกอบอาชีพอะไรอยู่พี่
อ่า เป็นผู้จัดการสาขาอยู่โลตัสเอ็กเพรสค่ะ
เอาตำบลเลยนะสาขาอะไรฮะ
อ่า ชุมชนหนองแวงตาชูค่ะ
อ่าโอเค ฝากประชาสัมพันธ์ร้านของพี่สาวผมด้วยนะครับ ผมก็วันนี้นะครับ ผมฤกษ์งามยามดีนะครับ ผมวันที่สิบเก้านะครับ เดือนมกราคมนะครับ ผมเวลาอ่า สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับ ผมก็มีฤกษ์นะครับ รับรถยนต์นะครับของทางพี่ชายและพี่สาวของผมในวันนี้นะครับ ผมขออนุญาตอ่าสอบถามความรู้สึกนิดนึงฮะที่มาเช่าซื้อรถยนต์ที่เพอร์เฟคคาร์ของเราเนี่ยพี่เปียมีความประทับใจไงบ้างครับพี่
อ๋อ ที่นี่บริการดีค่ะ เซลล์ก็น่ารักค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับอ่ะแล้วก็ถามอะไรนิดนึงว่าบริการครอบคลุมไฟแนนซ์ของผมเนี่ยครอบคลุมทั่วประเทศไทยจริงไหมฮะพี่
จริงค่ะ เพราะที่นี่จัดที่ขอนแก่นเลยค่ะ
จากที่ขอนแก่นเลยนะ แล้วก็ทำเรื่องนี้ประมาณกี่วันรู้ผลเลยพี่
อ่า สองวันค่ะ
สองวันรู้เรื่องเลยเนาะแล้วก็เดินทางวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่รงแล้วก็พี่เปียด้วยที่เดินทางมารับรถที่กทมกรุงเทพกันเลยนะครับ ก็สุดท้ายเลยเนี่ยเซลเอ็มนะครับขออนุญาตอ่าส่งมอบรถยนต์ Ford Ecosport ตัวเทน หนึ่งจุดห้า เกียร์ออโต้คันนี้ไปให้กับคุณพี่รงนะครับ แล้วก็พี่เปียเนี่ยไปใช้งานในครอบครัวต่อไป สุดท้ายเลยนะครับขอฝากโชว์รูมนิดนึง โชว์รูมเราตั้งเราตั้งอยู่ที่ถนนลาซานนะครับซอยลาซาน แปดสิบเจ็ด แขวงบางนาเขตบางนากรุงเทพมหานครนะครับ เบอร์โทรศัพท์เซลเอ็มติดต่อได้เลยด้านล่างนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด หก สำหรับวันนี้นะครับขอขอบคุณคุณพี่ทั้งสองท่านมากๆเลยนะครับ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ แล้วก็ขอให้เจ้า Ford Ecosport คันนี้นำพาแต่สิ่งดีๆนะครับ มาสู่ครอบครัวของคุณพี่ด้วยสำหรับวันนี้เซลเอ็มขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ